ทำเงินกับหมูง่ายมากง่ายเหมือนก็ปอกกล้วยเข้าปากอ่ะผมก็พิสูจน์แล้วยี่สิบกว่าปีผมก็ทำเงินอ่ะ มหาศาล
เออ
ไม่เหม็นเย็นแห้ง
Wow. Okay.
ข่าวดีดี กับพี่คำรณ
แล้วณวันเนี้ยที่เขาเอาเอาขี้หมูไปทำก๊าซชีวภาพ
ฮะ
อันนี้มีส่วนทำให้ความเหม็นมันหายไหมหรือยังไงตาม
ความเหม็นมันเกิดจากในร้าวไอ้ความเหม็นนอกร้าวเราต้องแยกออกไป
อ๋อเลยครับ
ฮะ ตราบใดที่กลิ่นที่มันละลายอยู่ในน้ำเนี่ยมันก็ทำให้ความเหม็นมันน้อยลงนี่คือต้นตอแห่งการสร้างร้าวที่ไม่เหม็นและถูกสุขลักษณะที่สุดในประเทศไทย
อืม
ฮะ
อ๋อ
บอกคุณไม่ต้องบอกว่าโอ้ยอันนี้ต้องห้าร้อยแม่ต้องพันแม่ร้อยแม่สองร้อยแม่สามร้อยแม่ทำได้หมด ฮะ
อืม
จุดประสงค์หลักที่พูดวันนี้ก็คือทำยังไงให้เกษตรกรระดับสองร้อยแม่สามร้อยแม่สี่ร้อยแม่ให้อยู่ในมือของคนพวกนี้แล้วเป็นเจ้าของธุรกิจที่แท้จริง
อืม
นะ เราคือประเทศไทยนะเราไม่ใช่ประเทศของทุนนิยม
อืม
ไม่ใช่ประเทศของนายทุน
อืม
นะ
เนาะ
ครับ
<chuckles> เออ
ไม่เหม็นนะเย็นทำยังไง
และ อ่าอ่า อืม
อ่า เย็นเย็นมากเกินไปเย็นน้อยเกินไป
ครับ
คุณไปจัดการทำล้าวคุณทำล้าวเนี่ย หมูเนี่ยทำล้าวอยู่ประมาณอนุบาลเนี่ยจุดสองจุดสามพอเพราะว่าถ้าหนาวคุณไปทำจุดห้ามันเหม็นมันมันไม่เหม็นอ่ามันลากอากาศเย็นระดับลบสิบหกลบสิบแปดเอ่อสิบหกองศาสิบแปดองศาไปเนี่ยถ้าต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยแล้วมีความเย็นที่เยอะจะทำให้หมูมันตาย
อืม
อ่ะมันเครียดมันหงอยแต่ถ้าเกิดว่าทำสิบแปด
อ่า
อนุบาลนะ แล้วมีความเร็วลมแค่จุดสองจุดสามเนี่ยนะ ฮะแล้วไม่เหม็นจุดสองจุดสามแล้วใช้ฮีเตอร์กกกกกก ไม่ได้สบายมาก
อืม
ฮะคุณจะไม่เสียเงินแล้วคุณจะมีหมูมีหมูขายเดือนเมษาพฤษภา
อืม
มิถุนา it takes money
อ๋ออืม
ขึ้นมาไม่เหม็น
อืม
แล้วต้องเย็นเย็นทำยังไงหนึ่งแรงลมสองโรงเรือนเนี่ยสำคัญมาก
อ่า อืม
คุณจะต้องมีโรงเรือนระบบระบบที่เรียกว่า resistance value อาร์ สิบเก้า ระดับ อาร์ สิบเก้า นะฮะหมายความสิบเก้า
อืม
สิบเก้า บี ที ยู per per เอ่อ per per hour นะฮะ นะคุณก็ไปดูตามร้านแล้วกันเอาฉนวนพวกนี้เอามาตั้งครอบครอบไว้ ให้มันความร้อนเนี่ยมันเข้ามาไม่ได้ ใช่ไหม
อืม
คุณเรามีพัดลมอยู่ระดับเอ่อ สักสองตัวสามตัวพัดลมหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์
อืม
มีพัดลมสามตัวก็ใช้ สองพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์แต่ในภาวะที่มันเครียดเนี่ยอุณหภูมิเข้ามาข้างนอกสี่สิบสามข้างในเนี่ยเราจะ
ครับ
control ว่าไม่ให้เกินสามสิบ
อืม
ใช่ไหมฮะถ้ามันเข้ามาระดับ สองหมื่น กว่าวัตต์
อืม
แต่ว่าเอา input output input เข้ามา สองหมื่น เวลาชั่วโมงวิกฤต สี่สิบสาม องศา output ออกไปเท่าไหร่ output ออกไป สองพัน กว่า
อืม
มันก็ไปกักเก็บในตัวหมูหมูมันก็เครียด
อืมอืมอืม
ไปเอาเงินอะไรจากเขาอ่ะ หมูเครียดก็ไม่ได้ตังค์ก็กินอาหารฟรีไง
อืม
ในในขณะที่ฟาร์มเหมือนกัน
ครับ
คุณสามารถบีบบังคับให้มันมาเข้ามาเนี่ยไม่เกินสักห้าร้อยวัตต์โดยใช้ตัว resistance เนี่ยไปปกปกป้องมันใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ฉนวนอ่ะ ฉนวนอ่ะฉนวนกันความร้อนอ่ะ
ครับ ครับ
เอาไปปกป้องมันอ่ะนี่มันเรื่องจริงในชีวิตนะคุณอยากจะทำเงินน่ะ
อืม ครับ
ไปปกป้องมันถ้ามันเข้ามา สองพัน เรามีออก สองพัน ใช่ไหมเราดึงข้างในออกไป
อืม
สองพัน สองพันสองร้อย แต่ว่ามันเข้ามาไม่เกินห้าร้อย
อืม
ที่เหลืออีกต้อง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมฮะ
อ่า
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็เอาไปใช้ใน อ่าเขาเรียก ในชีวิตประจำวันใช่ไหมฮะแล้วก็ไปลดความเครียดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งไปใช้ในเรื่องการเจริญเติบโตได้หมดเลย
อืม
ฮะนี่คือเงินน่ะ
แสดง แสดงว่าเรารู้ใจหมู
เออเราต้องเข้าใจ
เข้าใจมัน
requirement ของเขาก่อน
อืม
ก่อนอื่นต้องเขาเข้าใจโครงสร้าง requirement ว่าเขาต้องการอะไรก่อนว่าเราถึงจะทำได้ไม่เหม็นเย็นแห้ง
เออ ไม่เหม็นเย็นแห้ง
อ่าแห้งมายังไงเวลาเรายกพื้นใช่ไหมเราเป็นพื้นเนี่ย
อ่า อ่า
เป็นพื้นที่เอ่อเขาเรียกว่า slab full slab เวลา full slab เนี่ยขี้มันจะถูกลงไปข้างล่างผสมกับไปผสมกับน้ำมันก็จะกลายเป็น เอ็น เอช สี่ ละลายอยู่ในน้ำใช่ไหมข้างบนมันก็จะแห้ง
อืม
นะ ใช่ไหมฮะในขณะที่ฟาร์มทั่วไปเนี่ยเป็นพื้น
อืม
solid เนี้ยก็จะเปียกอยู่ตลอดเพราะคนต้องไปฉีดน้ำมัน
ครับ อ่า
เดี๋ยวจะเยี่ยวลงไปแล้วก็ขี้ไปเละเทะ ไม่ได้ตังค์หรอก
อืม ไม่เหม็นเย็นแห้ง
เลี้ยงอย่างนั้นอ่ะ ครับ
แล้วทีนี้
คุณอาจจะได้ตังค์แต่ได้ตังค์แต่คุณอาจจะต้องได้ตังค์ในส่วนที่คุณจะได้แต่ไม่ได้ตังค์เต็มที่
อ่า อืม
คุณไม่ได้คุณไม่ได้เก็บสะสมเขาเรียกว่า
อืมอืมอืม
เงินที่มันเป็นต้นทุนแฝง
อืม
คุณเก็บต้นทุนแฝงได้เท่าไหร่คุณก็จะได้เงินมากมหาศาลที่มันลอยอยู่ในอากาศเนี่ยมาเป็นอยู่ในกระเป๋าของเรา
เนาะ
เนี่ย
แล้วแล้วแบบที่เฮียเฮียบุงเลี้ยงเนี่ยนะ ของประเทศไทยมันมีสักกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ผมทำมายี่สิบกว่าปีมีผมอยู่คนเดียว
<laughs> ก็เลยรวยคนเดียว
อ่าอันนี้พูดจริง
<laughs> เอ้าแล้วแล้วทำไมคนอื่นเขาก็น่าจะศึกษาได้ทำไมเขาไม่ทำแบบเราอ่ะมันลงทุนสูงเหรอครับ
อ๋อสมัยก่อนเขาเขาบอกว่าโรงแรมห้าดาวบุ้งมันบ้าทำโรงแรมห้าดาวให้หมูอยู่
อ๋อ
เออ
<laughs> ว่า
ผมก็ทำผมอยู่คนเดียวแหละ
วันนี้พิสูจน์แล้ว
ผมก็พิสูจน์แล้วยี่สิบกว่าปีผมก็ทำเงินอ่ะ
เออ
มหาศาล
โอ้นะ
ครับ
กล้าที่จะ
อ่า
<laughs> ลงทุนให้หมูไอ้ทุนที่ลงไปปรากฏคืนหมดแล้ว กำไรมหาศาลเลยนะ
โอ้ take easy easy มาก easy มากทำเงินกับหมูง่ายมากง่ายเหมือนคุณปอกกล้วยเข้าปากอ่ะ
นิดเดียวเอง
แค่เอาวิธีการ
อืม
คิดแบบนี้ เท่านั้นเอง ชีวิตคนไทยเปลี่ยนหมดอ่ะ คุณสามารถที่จะเลี้ยงหมู ร้อยสองร้อยแม่แล้วตั้งไบโอแก๊สได้แล้วก็ไปดูดดูดขี้หมูในลักษณะในลักษณะที่ไม่เกินห้าสิบกิโลในวงรอบเนี่ยมาทำไบโอแก๊สรวมและแจกจ่ายไฟให้กับประชาชน
อืม
อ่ะพอไบโอแก๊สปุ๊บก็ได้ปุ๋ยมาชั้นดีเสร็จก็เอาปุ๋ยตัวนั้นไปปลูกพืชก็ได้พืชแบบอินทรีย์โอ้
อืม
ชีวิตนี้มันจะเป็นอะไรอีกล่ะได้ปุ๋ยอินทรีย์ขนาดแท้งขนาด หนึ่งหมื่นคิวอ่ะ
อืม ครับ
เออหมื่นคิวสองหมื่นคิว
อ่า
โอ้มหาศาลไปนั่งใช้พลั่วทำจะได้สักกี่กี่กิโลอ่ะ ต้นทุนสูงเปล่าๆนั่นแหละ
อืม เนาะ
ฮะ
แต่แต่เฮบุงก็ หวังว่าวันนั้นมันน่าจะมี เกิดขึ้นมาได้ วิธีการของที่เฮบุงทำมาทั้งหมดนี้
เอ่อถ้าใช้วิธีนี้ ประเทศไทยจะฟื้นคุณคุณต้องคิดนะว่า
อืม ครับ
ประเทศจีนเนี่ยมีอยู่พันสี่ร้อยล้านคน มันผลิตยังไงมันก็ไม่พอกินหรอก
อืม
เราเนี่ยประเทศตรงนี้มันเหมาะแล้วที่จะผลิตอาหารให้เขากิน
ครับ
นะแค่ทำต้นทุนต่อหน่วยนี่ให้มันต่ำเท่านั้นเอง
อืม
และประเทศไทยเป็นประเทศที่เหมาะมากเพราะว่า อุดมสมบูรณ์
อืม
อุดมสมบูรณ์มากที่สุด นะทำได้
ทำได้เนาะ
เป็นครัวเป็นครัวของเขาได้สบาย ฮะ
อืม ไม่ ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เฮบุงทำนี่ที่ว่าทำโรงแรมห้าดาวให้หมูอยู่นี่ไม่ใช่แพงขนาดนั้น การจะลดต้นทุน
เออไม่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 
ไม่นะ
ไปคิดเวทกลับก็แล้วกัน
อ่าอ่า
พื้นที่ที่อยู่ตรงนี้ใช้เงินเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณสร้างนี่สักสองล้านใช่ไหม
อืม
สามสองหกคุณสร้างนี่อีกสองอีกสักเพิ่มอีกหกแสนแต่ว่าคุณก็ได้อยู่หมูอยู่ขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันไง
อืม
เออแสดงว่าทำพื้นที่เนี่ยให้มันเล็กลงแต่หมูอยู่เท่าเดิม
อืม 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 อืม
ใช้เงินก่อสร้างเท่ากัน อ่า
อืม เนาะ
แรงงานก็ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่าไฟก็ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่าไฟคือ fixed cost นะ
ครับ
จ่ายค่าไฟเพิ่มขึ้นจากจ่ายหนึ่งล้านเป็นล้านสามทันทีเลยนะ
อืม
อ่าของฟรีไออีกสักสามแสนเก็บมาให้ลูกน้องเล่นใช้น้ำซื้อตู้เย็นซื้อแอร์ให้ทั้งฟาร์มไปเลยดีกว่าหมดเรื่องหมดราว
อืม อืม
ฟาร์มผมอ่ะไม่ใช่คุยนะ
ครับ
ติดแอร์ให้หมดร้อยเปอร์เซ็นต์หมด พม่าติดให้หมดอ่ะคนงานต่างๆติดให้หมดื
อ
ฮะ
ม
ที่นี่ติดแอร์หมดไม่เป็นไร
อืม
ฮะ
ลูกลูกฟาร์มเรานอนดีอยู่ดีกินดี
กินดีอยู่ดีฮะ
อืมเนาะเพราะว่าเขาเป็น
ครับ
ผู้ถือว่าจะบอกเป็นผู้มีพระคุณต่อเราอะในการทำ
เป็นผู้มีอุปคุณสูงสุด
อืม
เราไม่มีเขาเราจะอยู่ได้ยังไงฮะ เป็นเรื่องปกติครับ
<laughs> เออเออนะ ก็เนี่ยแหละฮะเฮียบุ้ง เผยเคล็ดลับเผยสิ่งที่ท่านได้ทำมาทั้งหมดในชีวิต และยืนอยู่ได้อย่างสบายยืนอยู่ได้อย่างสง่าโดยไม่ต้องเกรงกลัวนะครับอำนาจบารมีของใครเรียกว่ายืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง นะเคล็ดลับตรงนี้เผยไปแล้วใครจะหยิบจับไปใช้ไปศึกษายังไงก็ได้ทั้งหมดเลยไม่ได้ปิดบังเลยหรือยังปิดบังไว้
ไม่เคยปิดบัง ฮะ
<laughs> บอกนี่หมดแล้วนะ
คือ บอกนี่หมดแล้วแต่มันผมยี่สิบปีไม่มีใครตามผมเลยอ่ะเออ
บอกหมด <laughs> เลยฮะ มันยากเลยฮะ
มันก็ไม่ยากไม่มีคนเชื่อผมเป็นคนไม่น่าเชื่อถือคนยังไม่
<laughs> ไม่น่าเชื่อถือเขาเลยไม่ทำตาม
เออ คิดอย่างนั้นแล้วมั้งผมก็ไม่รู้กันนะ
เออเออ
ถ้าเชื่อผมก็เชื่อไปนานแล้วดิ
เนาะ
ครับ
เรารู้สึก ภูมิใจในชีวิตไหมครับว่าสามสิบห้าปีของการเลี้ยงหมูที่ผ่านมา เราสง่ามากที่เราช่วยตัวเองโดยไม่พึ่งใคร
เออ ผมไม่ภูมิใจหรอก
อืม
ผมจะภูมิใจก็ต่อเมื่อทุกคนมาสง่าเหมือนผม
อ๋อ
รวยคนเดียวรวยไปทำไมไร้สาระ
เนาะ โอ้ ยังห่วงคนอื่นเนาะ
มันสิ่งที่น่าห่วงมากเลย
อืมวิชาชีพเดียวกัน
เขาไม่มีโอกาส
อ๋อ
เขามีมีโอกาสรู้ไม่มีโอกาส
อืมอืมอืม
ที่จะไปอธิบายให้สังคมรู้
อืม
วันนี้มันมีโซเชียลดีผมก็มีโอกาสอธิบายเล็กๆน้อยๆ
อืม
อธิบายมันก็มีสองทางอ่ะมีทางดีกับทางไม่ดีไอ้คนดีมันก็โอเคคนไม่ดีเดี๋ยวก็ญาติมาเยอะ
<laughs> เรียกแขก
ในในมุมผมนะครับที่ที่สัมผัสเฮียบุ้งเนี่ย
<laughs> อ่า
ก็ถือว่าเฮียบุ้งเป็นมีมีปัจจัยสำคัญในการทำให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจหลายด้านหนึ่งก็คือเรื่องของความละเอียดเอาใจใส่ในการดูแลหมู นะครับทำให้ฟาร์มมีประสิทธิภาพที่ดีนะครับเอาใจใส่ทั้งเรื่องของโรงเรือนการจัดการการเลี้ยง คัดสรรวัตถุดิบอาหารทุกอย่างเพื่อให้หมูของเฮียครับ ได้เป้าตามเป้าหมายได้ผลผลิตที่ดี อีกอันหนึ่งที่ที่สำคัญที่ผมมองว่าเฮียบุ้งทำได้ดีมากๆเลยก็คือเรื่องของการดูแลคน เฮียบุ้งเป็นคนที่ดูแลในเรื่องของพนักงานนะครับ แล้วก็ ทำให้คนน่ะที่อยู่อะครับมีความสุขในการทำงานอันนี้ผมว่าได้เป็นสองปัจจัยหลักที่ที่ทำให้เฮียประสบความสำเร็จ แล้วก็โดดเด่นในธุรกิจวงการนี้ครับ
ครับก็คือ ทุกท่อทุกท่อของลมหายใจตั้งแต่คนไปไปถึงหมูเนี่ย เฮียบุ้งเอาใจของตัวเองเดินไปในท่อนั้นตลอดและก็อย่างเท่าเทียมอย่างนี้ไหม คือคือใจของเฮียบุ้งเนี่ย ที่มีต่อหมูมีต่อ
ครับ
พนักงานทุกคนเนี่ย ใจเฮียบุ้งหล่อหล่อเลี้ยงไปครบ
คือคือ
ครบฟาร์มนี้
ผมมองว่าเฮียทำในสิ่งที่เฮียเฮียรักอะครับและเฮียก็ ทุ่มเทแล้วก็ดูแลในสิ่งที่เฮียรักอะครับมันก็เลยออกดอกออกผลอย่างนี้
เนาะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าสักจะตั้งฟาร์มมาแล้วก็ปล่อยคนเลอะเทอะไปเดี๋ยวเวลาจับก็จับไม่ใช่
อ๋อไม่มีสำหรับเฮียบุ้งแกเก็บละเอียดครับแกดูแลทุกอย่างวางระบบทุกอย่างได้ดีแล้วก็เป็นคนที่ที่มีวิสัยทัศน์อะครับ อ่าเห็นโอกาสแล้วก็ จะจะพัฒนาตลอดเวลาถ้าถ้าคุณคำนวณสังเกตก็จะ แกจะไม่หยุดนิ่งอะเนาะก็จะมีอะไรใหม่ๆที่พัฒนาในส่วนของการเลี้ยงตลอดครับ
แต่เฮียบุ้งจะพูดตลอดเวลาว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป จะถึงตรงนั้นหรือยัง
<laughs> ครับอันนั้นอันนั้นก็อยู่ที่
ยังนะ
<laughs> อยู่ที่เฮียมองอะไรครับอันนั้นเป็นเรื่องของชีวิตแล้วครับอ่าครับ
อืม
ครับ
ใหม่กับเก่ามาเจอกันเป็นไงความคิดของคนรุ่นเก่าซึ่งไม่ได้ใหม่แต่เราใหม่ละ
โอ้โห ครับก็ เอ่อต้องบอกก่อนว่าเอ่อความคิดของคนรุ่นเก่าเนี่ยคือถ้าเกิดว่าไม่มีคนรุ่นเก่าเนี่ยก็จะไม่มีคนรุ่นใหม่ คือ คนรุ่นเก่าบางทีเขา อย่างเฮียบุ้งอะครับมีความคิดที่ละเอียด แล้วก็ ทำในสิ่งที่ธุรกิจที่ตัวเองรักจริงๆอะครับไม่ใช่ว่าเหมือนลงทุนธุรกิจ ด้วยเงินอย่างเดียวแล้วเราเป็นเจ้าของไม่ได้ลงไปดูแลอะไรเงี้ยครับคือ เราเรารักในสิ่งที่เราทำแล้วก็เราใส่ใจครับ ซึ่งก็เชื่อว่ามันมันออกมาได้ดีตามที่พี่ๆเห็นนะครับ
ข่าวดีดี กับพี่คำรณ